สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานกันค่ะ ก็ใช้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นความยาวเส้นละ เก้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็พับครึ่ง ลักษณะนี้ทุกเส้นเลยนะคะ ทีนี้ก็เริ่มทำฐานสี่ค่ะ จับเส้นที่หนึ่งมานะคะ จับตรงรอยพับครึ่ง ทีนี้ก็เอาเส้นที่สองคล้องที่เส้นที่หนึ่ง ลักษณะนี้ เส้นที่สามค่ะ ก็คล้องเส้นที่สอง เส้นสุดท้ายนะคะ จับตรงรอยพับครึ่ง แล้วทีนี้ก็สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ดึงออกมา ทีนี้ก็กางนะคะ กางช่องของเส้นที่สี่ออกค่ะ แล้วก็จับเอาเส้นที่สามลอดผ่านช่องมันออกมา ทีนี้ก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เราก็จะทำฐานแปดค่ะ เอาเส้นนี้นะคะ ที่อยู่ด้านบนนะ พับเฉียงไปทางด้านขวามือลักษณะนี้ ตรงโคนริบบิ้นกดลงไปค่ะ ให้มันเป็นรอยพับนะคะ ต่อมาเส้นนี้ก็เอาทับเส้นแรกแล้วก็เฉียงไปทางด้านซ้ายมือ ทีนี้เส้นนี้ก็พับลงมาด้านล่างทางด้านซ้าย มันก็จะทับเส้นที่สองนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้ต่อมาเส้นนี้ จับปลายริบบิ้นลอดเข้าไปใต้ช่องนี้ค่ะ ลักษณะนี้นะ ทีนี้ก็ดึงให้กระชับ จะได้ฐานแปดแบบนี้นะคะ ต่อมาก็จับเส้นไหนก็ได้ค่ะ ทางด้านซ้ายมือ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้ ทีนี้ก็เอาเส้นที่สองทางด้านขวามือ ทับเส้นแรกลงไปลักษณะนี้ เส้นที่สามก็เอาทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ก็เอาทับเส้นที่สาม มันก็จะแบ่งเป็นด้านบนมือจับสี่เส้น แล้วก็ข้างล่างนะคะ ตรงฐานเหลือสี่เส้น ทีนี้เราก็จะปล่อยเส้นล่างสุดที่มือจับด้านบนวางพาดลงมา ลักษณะนี้นะคะ มันจะอยู่ระหว่างเส้นนี้กับเส้นด้านล่างแบบนี้ และทีนี้ก็เอาเส้นด้านล่างขึ้นมาพาดทับด้านบน มันจะเป็นแบบนี้ ทีนี้ต่อมาก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ วางพาดลงไป แล้วก็เอาเส้นล่างขึ้นมาพาดทับด้านบน ก็ทำจนกว่าเส้นล่างฐานเราจะเอาขึ้นมาพาดทับด้านบนจนหมดนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เส้นล่างสุด ก็เอาวางพาดลงมาตรงช่องนี้เลยค่ะ สังเกตดูนะคะว่าตรงช่องนี้ก็จะมีเส้นริบบิ้นลอดออกมา ช่องนี้ก็มีลอดออกมา ทีนี้ช่องนี้ก็มีลอดออกมา ทีนี้ช่องนี้ยังไม่มีนะคะ เราก็จะทำให้มีค่ะ เอาเส้นด้านล่าง เอา ลอดเข้าไปใต้เส้นนี้เลยค่ะ แล้วก็ให้มันออกช่องนี้นะคะ ที่ยังไม่มีเส้นริบบิ้นลอดผ่านออกมาค่ะ ก็แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ ช่องนี้ยังไม่มีก็ทำให้มีค่ะ จับเอาเส้นล่างนะ ก็เอาลอดเข้าไปนะคะ ใต้เส้นนี้ก็คือใต้เส้นที่เส้นก่อนหน้านี้ลอดเข้าไปเลยค่ะ เราก็เอาลอดเข้าไปแล้วก็เฉียงนะคะ ให้มันออกช่องนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมาเส้นสุดท้ายก็เอาลอดเข้าไปใต้ช่อง ตามเส้นก่อนหน้านี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ เฉียงนะคะ ให้มันออกช่องนี้ ช่องสุดท้ายที่ยังไม่มีเส้นริบบิ้น ทะลุผ่านช่องมันออกมาค่ะ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับนะคะ มันก็จะได้เป็นทรงกลมๆค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับเส้นไหนก็ได้ค่ะ ทางด้านซ้ายมือจับขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็นับตามเข็มนาฬิกานะคะ จากทางด้านซ้ายมือ จากเส้นที่เราจับเนี่ยแหละค่ะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาเส้นที่เราจับ วางพาดลงไปด้านหน้ามันลักษณะนี้ ต่อมาเส้นนี้นะคะ ก็จะเอาวางพาดลงไปช่องถัดมาจากเส้นนี้นะคะ ก็ช่องนี้นะที่ถัดกันมา ก็จะเป็นลักษณะนี้ เส้นนี้ก็ วางพาด ช่องถัดมาเลยค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ เราก็จับ แล้วก็เอาปลายริบบิ้น ลอดเข้าไปใต้เส้นนี้นะคะ มันเป็นช่องที่เกิดจากตอนที่เราเอาเส้นแรกมาพาดทับ ตรงนี้ค่ะ ก็เอาปลายริบบิ้น สอดเข้าไปนะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้ เราก็ดึง เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้ก็ตามเส้นก่อนหน้านี้ไปค่ะ ปลายริบบิ้น ก็เอาลอดเข้าไปใต้ช่องนี้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะเฉียงให้มันออกช่องทางนี้นะคะ ก็แบบนี้นะ ต่อมาเส้นนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เอาลอดเข้าไปใต้ช่องเหมือนเพื่อนเส้นอื่นเลย แล้วก็เฉียงเยอะๆหน่อยให้ปลายริบบิ้นนะคะ มันทะลุออกช่องด้านล่างตรงนี้ แบบนี้นะ เส้นนี้ก็ตามเพื่อนไปค่ะ แล้วก็เฉียงเยอะกว่าเส้นเมื่อกี้เพื่อที่จะให้ทะลุออกช่องนี้ เส้นสุดท้ายก็ตามเพื่อนไปเลยค่ะ ก็ออกช่องนี้นะคะ ทีนี้ก็ดึงให้กระชับทุกเส้นเลยค่ะ ก็เรียบร้อย ทีนี้ก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดเก็บปลายริบบิ้นตามเส้นด้านล่างของมันเลยนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกหน้าช่องที่สามนับจากทางด้านขวามือ หนึ่ง สอง สาม ลักษณะนี้ เส้นนี้นะคะก็ตามเส้นด้านล่างของมันเลย เห็นไหมก็ออกหน้าช่องที่สามเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วทีนี้พลิกมาด้านนี้ค่ะ ทีนี้ก็จับเส้นนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นนี้นะคะ เส้นทางด้านซ้าย เส้นที่เราจับ พาดไปด้านหน้าค่ะ แบบนี้นะ ทีนี้เส้นนี้นะคะ เส้นที่เราจับค่ะ จับมัน พับ ให้ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะ ปลายริบบิ้นทีนี้เราก็จะเอาข้ามเส้นนี้นะคะ เส้นที่เรากดไว้เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไปที่ช่องนี้นะคะ ข้ามหนึ่งเส้นแล้วก็สอดเข้าไปด้านหน้า เส้นนี้ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เห็นไหม เราข้ามเส้นนี้แล้วก็เอาสอดเข้าไปใต้ช่องนี้ แล้วก็ดึงหลวมไว้ก่อนค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ ทีนี้เส้นต่อมาก็เหมือนกันเลยค่ะ จับ พับให้ปลายริบบิ้นชี้มา ลักษณะนี้นะคะ ชี้เข้าหาเรา ปลายริบบิ้นก็ข้ามหนึ่งเส้นนี้ แล้วก็เอาสอดเข้าช่องนี้นะคะ ข้ามเส้นนี้ เอาสอดเข้าใต้ช่องนี้ มันจะเป็นช่องด้านในนะคะ ทีนี้ก็สอดให้ครบทุกเส้นเลย ก็เรียบร้อยค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ทีนี้เราก็ค่อยๆดึงทีละเส้นค่ะ จัดกลีบไปด้วยนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ก็พลิกมาด้านนี้ แล้วก็สอดเก็บปลายริบบิ้น ตามเส้นด้านล่างธรรมดาเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ปลายริบบิ้นก็ตัดออกเลยค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ถ้าใครจะใส่เหรียญนะคะ ก็พลิกมาด้านหลังนะ แล้วก็เอาเหรียญใส่ได้เลยค่ะ ก็ฝากติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ